ลองดูซิว่าในเมื่อก็เลย convince คุณพ่อว่าในเมื่อฉลากเนี่ยเป็นสินค้าที่มันเป็น fixed cost อยู่แล้ว ที่ยังไงคุณพ่อก็ต้องติดขอเพิ่มรูปไอศครีมได้ไหม เราอยู่ในวงการอาหารคาวอย่างเดียวหรือผัดวงการ cooking เดียว การที่เราขยายขาไปสู่อาหารหวานของหวานได้ ผมทำผิดตรงไหนในการที่ทำให้องค์กรเรายั่งยืนมากขึ้นท็อปอยากทำ hypercar ของเด็กสมบูรณ์ออกมาสักครั้งหนึ่งได้ไหมซิลที่ดีที่สุด ถั่วที่ดีที่สุดได้ซื้อมาหรือยัง ถ้าเราอยากจะเป็นสิงโตอะครับสิงโตจะไม่ฟังเสียงสุนัขเห่า
แต่ก็ไม่ได้สวยหรูในช่วงที่ผ่านมาเหมือนกับว่าอาจจะมีหน่วยงานด้านสุขภาพด้านอาหารอะไรบางอย่างเข้ามาหาเราแหละครับ และนี่คือ GenB GenBusiness กับผมปิ๊กธุรกิจนะครับเพราะทุกธุรกิจมีทางออกวันนี้ธุรกิจที่จะพาทุกท่านไปรับรู้เรื่องราวต่างๆนะครับก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องปรุงรสผมเชื่อว่าทุกบ้านต้องมีแน่นอนครับและวันนี้เรื่องราวของเราค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าเราจะมีโอกาสพูดคุยกับผู้บริหารรุ่นที่สามนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือในอดีตที่ผ่านมานะครับธุรกิจก็เติบโตมาต่อเนื่องอยู่แล้วแต่พอมาถึงยุคที่สามมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับเรียกได้ว่าเปลี่ยนโฉมแล้วกันทั้งเรื่องการขายการตลาดหรือแม้กระทั่งการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมาน่าสนใจมากครับวันนี้เราอยู่กับคุณท็อปวสุพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ปิ๊กครับ สวัสดีครับ
โหเรื่องราวของคุณท็อปน่าสนใจมากคือคุณท็อปเป็นทายาทรุ่นที่สามใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
แล้วปัจจุบันนี้คือทำอะไรในบริษัทบ้าง
ปัจจุบันก็ดูแลในส่วนของเอ่อหน่วยงานขายนะครับ Sales เอ่อ Modern Trade นะครับ แล้วก็ออนไลน์แล้วก็ Marketing ครับ
คุณท็อปเนี่ยเข้ามาบริหารในบริษัทนานขนาดไหนแล้ว
เริ่มที่ปีประมาณ สองพันยี่สิบสี่ ครับ
ก็คือปีที่แล้ว
ใช่ครับ ประมาณปีที่แล้วแต่ว่าอาจจะเป็นช่วงต้นต้นปีเลยครับ
แล้วเราเข้ามาเปลี่ยนโฉมอะไรบางอย่างหลายอย่างเหมือนกันนะโอ้โหมันมันยากขนาดไหนอ่ะเพราะว่าผมรู้มาว่าเวลาเราทำธุรกิจมาก็ต้องเป็นรุ่นคุณพ่อรุ่นคุณปู่ซึ่งเดิมทีธุรกิจเหล่านี้ก็จะมีแพทเทิร์นของเขาอยู่แล้วนะคุณท็อปเข้าไปเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
คืออันดับแรกก่อนที่ผมเริ่มทำอะครับผมเริ่มทำตั้งแต่ในส่วนของ System ก่อน ผมเชื่อว่าในทุกๆความสำเร็จอะครับเออมันจะต้องมีทีมที่พร้อมก่อน ผมไม่สามารถ run ทุกๆอย่างได้ตัวได้ตัวคนเดียวพี่ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ผมเริ่มมาทำอะครับตอนที่ผม day one ที่ผมเริ่มเข้ามาทำในส่วนเอ่อ job แรกก่อนที่จะขยายไปส่วนงานขายอื่นๆนะครับผมทำ Marketing ก่อน ซึ่ง day one ที่ผมเข้าไปเนี่ยมี Marketing อยู่ สี่ คนนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าเอ้ย System การบริหาร Marketing ด้วย Product ที่เรามีกว่าพัน เอส เค ยู เนี่ยสี่คนเนี่ยมัน drive ไม่พอนะครับผมเลยเริ่มมาวางตั้งแต่รูปแบบของ operation chart ก่อนนะครับ โอ ซี ของผมก่อนว่าในสิ่งที่ผมต้องมี โอ ซี คืออะไรบ้าง เหมือนเราเป็นผู้จัดการทีมฟุตบอลใช่ไหมครับ อันดับแรกก่อนเลยผมมาดูก่อนว่าแผนแผนการเล่นของผมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ผู้เล่นของผมพอไหมนะครับนี่คือจุดแรกที่ผมเริ่มเข้ามาเปลี่ยนก่อนนะครับผมยังไม่ได้เปลี่ยนเรียกได้ว่าไม่ได้เปลี่ยน organize อะไรใหญ่นะครับแต่เปลี่ยนจากตัวที่เราเได้รับ assign ในการทำงานก่อนนะผมก็เริ่ม recruit ทีมงาน เริ่มมีการวางแผนงานต่างๆนานาว่า หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปีจากนี้เด็กสมบูรณ์จะเป็นอย่างไรนะครับในแต่ละ goal ในแต่ละปีแต่ละปีครับนี่คือส่วนแรก
คนจะรู้จักหยั่น หว่อ หยุ่นว่า เป็นบริษัทที่ผลิตซีอิ๊วตราเด็กสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ครับ
จริงๆแล้วมีผลิตภัณฑ์เยอะมากเลยนะ
โอ้จริงๆเยอะมากใช่ครับแล้วก็มีผลิตภัณฑ์บางตัวที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าที่มีโอกาสนะในการเติบโตในอนาคตแต่อาจจะไม่ได้โฟกัสนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยที่ผมมาดูคือผมมาไล่ดูเลยครับว่าในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาครับสินค้าตัวไหนที่เรา drop ไปบ้างสินค้าตัวไหนที่เป็น rising star ของเรานะครับผมจะเรียกว่า fix กับ focus นะครับคือตัวที่ fix เนี่ยคือบางตัวที่เราเฮ้ยมีแชร์เยอะอยู่แล้วทำไมมันถึง drop ไปผมก็พยายามไปหา root cause ของมันว่ารากของปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะมันเกิดขึ้นจากอะไรหรอรสชาติคู่แข่งอะไรต่างๆนานาก่อนนะครับเพื่อผมจะได้แก้ปัญหาให้ถูกจุดเพราะว่าไม่งั้นน่ะ day one ที่ผมเข้ามาเนี่ยถ้าผมไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรบ้างเราจะไม่สามารถแก้ปัญหาได้แล้วเราบางทีเราด้วยความเชื่อของเราเฮ้ยเราเชื่อว่าแบบนี้จะดีผมไม่ค่อย trust แบบนั้นนะครับสิ่งที่ผมขับเคลื่อนผมขับเคลื่อนด้วยข้อมูลเป็นสำคัญครับ
ตอนที่เราจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ยคุณพ่อฟังเราไหมครับ
ฟังครับเพราะผมมีข้อมูล
อ๋อ
ใช่เวลา convince เนี่ยผมไม่เคย convince คุณพ่อด้วยความที่ผมเป็นคุณลูกใช่ไหมครับด้วยความที่ผมเป็นคุณลูกว่าบอกป๊าป๊าแบบนี้จะดีนะแบบนี้จะดีนะคุณพ่อผมเป็น ซี อี โอ บริหารงานมาตั้งโอ้หลายปีเขาไม่มีทาง เชื่ออยู่แล้วหรือว่าบอร์ดมาเชื่ออยู่แล้วทั้งที่ผมน่ะไม่เคยมีผลงานอะไรเลยเพิ่งเข้ามาทำงานปีเดียวหรืออาจจะเพิ่งเริ่มมาทำงานการที่ผม
อืม
convince อะไรต่างๆนาทุกอย่างอะครับมันต้องมีเครดิตใช่ไหมครับหรือว่ามีผลงานให้คนจะเชื่อก่อนนะครับแต่ถ้าเรายังไม่มีเครดิตยังไม่มีผลงานสิ่งที่เราสามารถนำเสนอและสามารถ convince กับอาจจะแชร์ให้กับครอบครัวหลายๆครอบครัวแล้วกันนะครับ
ครับ
ในเด็กรุ่นใหม่นะครับที่มีที่ได้โอกาสทำเกี่ยวกับธุรกิจครอบครัวเนี่ยการ convince ผู้ปกครองหรือ convince คุณพ่อคุณแม่หรือบอร์ดบริหารเนี่ยข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเราต้องมีการ provide ข้อมูลนะครับแล้วเรา provide ถึง strategy ด้วยว่าอ่ะจากข้อมูลที่ผ่านมาเรามี strategy แบบนี้เห็นด้วยไหมครับอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
แล้วเทรนด์ล่ะครับคือแน่นอนว่าพออยู่ในอุตสาหกรรมนี้จะรู้เทรนด์ของธุรกิจเครื่องปรุงรสหรือว่าอาหารนะครับเทรนด์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างผลิตภัณฑ์ไหนที่ขายดี
โอ้เทรนด์ตอนนี้ก็ต้องมาแรงสุดๆก็คือเทรนด์ healthy นะครับ healthy trend นะครับในส่วนของสินค้าไม่ว่าจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ sugar นะครับ low sodium นะครับสินค้าที่ไม่ใส่ผงชูรสอย่างเงี้ยไม่ใส่สารกันเสียไม่เจือสีสังเคราะห์ต่างๆเนี้จะเป็นเทรนด์ที่จะเติบโตมากๆนะครับในในอนาคตแต่ว่าเป็นของประเทศไทยนะครับแต่บางประเทศอย่างเงี้ยก็ยังติดอร่อยอยู่
อ่าอ่า
นะครับก็แล้วแต่เทรนด์ของแต่ละประเทศเช่นเดียวกันผมไม่สามารถเอาแบบว่าเออเทรนด์ของประเทศไทยหรือเทรนด์ของยุโรปมามา plug in ได้กับทุกๆสินค้าทุกๆโมเดลครับ
แล้วการที่คุณท็อปเนี่ยจะพัฒนาต่อไปอ่ะเวลาเราคิดสูตรอะไรใหม่ๆอ่ะผมเห็นช่วงหลังๆมีอะไรนะซีอิ๊วเม็ดหรอ
ครับ
แล้วก็มีไอศครีมซีอิ๊วด้วยมันเกิดขึ้นเพราะอะไรครับ
เอาซีลเม็ดก่อนเลยครับซีลเม็ดเนี่ยเกิดขึ้นบนเครื่องบิน
<laughs> เป็นเครื่องบินเหรอทำไมอ่ะ
ใช่หลายคนไม่ทราบครับเพราะว่าอย่างตัวซีลเม็ดเนี่ยเกิดขึ้นตอนก่อนที่ผมจะกลับมาไทยก่อนจะกลับมาไทยเนี่ยผมทิ้งทวนเลยบอกคุณพ่อว่าก่อนกลับขอไปเที่ยวก่อนนะครับผมไปฮาวายมาสอง week นะครับตอนที่ผมไปฮาวายเนี่ยตอนที่ขาไปนี่แหละครับมันก็ผมกับเพื่อนไปกัน ห้าหก คนนะครับผมก็มีเพื่อนสนิทผม roommate คนหนึ่งตอนที่แอร์โฮสเตสครับเขามาเสิร์ฟอาหารเราก็สั่งเป็น Asian cuisine เราสั่งเป็นก๋วยเอ่อก๋วยเตี๋ยวผัดมาสองอันซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดที่จืดมากไม่พอ
อ่
ยังผมยังกับเพื่อนยังคุยกันเลยนี่คือก๋วยเตี๋ยว two-tone นะข้างบนร้อน <laughs> ข้างล่างยังเย็นอีกผมก็รู้สึกว่าเออเรื่องเรื่องจากรสชาติมันจืดเนาะสไตล์อเมริกันเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เข้าใจเอ่อ Asian taste อย่างอย่างพวกเราก็เพื่อนก็เลยคุยกันว่าเฮ้ยขอซีอิ๊วเขาหน่อยได้ไหมขอเครื่องปรุงเขาหน่อยสิ่งที่ได้มาคือเกลือเพื่อนผมก็เลยบอกว่าถ้ากลับไปไทยกูฝากอะไรมึงอย่างดีนะช่วยทำซีอิ๊วแบบแผ่นหน่อย
อา
ยังไม่ได้เป็น่รูปแบบเม็ดครับตอนแรกเป็นแผ่นก่อนผมบอกว่าแผ่นแบบไหนเขาบอกว่าเหมือนลิสเตอรีนน้ำยาบ้วนปากที่แปะแล้วก็อมน้ำแล้วพ่นพ่นบ้วนบ้วนน้ำออกมาได้เลยทำไมเราไม่ทำแผ่นแบบเนี้ยลงไปละลายในน้ำนะครับแล้วกลายเป็นซอสได้บ้างเวลาเราพกขึ้นเครื่องเราจะได้สบายต่อไปนี้เราไม่ต้องมารอขอ seasoning ใครมาขอซอสใครอีกแล้วผมก็จดไอเดียนั้นกลับมาทำงานปกติผมก็กลับมาดูโน้ตเก่าระหว่างที่เวลาผมไปเรียนที่อเมริกาเวลาผมมีไอเดียอะไรอะผมจะชอบโน้ตไว้นะครับโน้ตในโทรศัพท์เนี่ยโน้ตโน้ตผมก็ไปเลื่อนเลื่อนดูจนไปเจอโปรเจกต์เนี่ยซีอิ๊วเม็ดนะครับแล้วแต่ว่าจริงๆตอนที่ก่อนจะออก
อืม อ่า
Product เนี้ยก็ยังคิดว่ายังไม่มั่นใจพฤติกรรมของผู้บริโภคว่าจะรับหรือไม่รับผมก็เลยลองทำ social listening ดูตัวหนึ่งก็คือช่วงของ April Fool Days ใช่ไหมครับผมก็เลยลองว่าถ้าเด็กสมบูรณ์ออกรูปแบบไม่ขายแบบขวดแล้วไปขายแบบเป็นซองเป็นเม็ดอ่ะ
อ่า
คนให้ feedback ยังไงบ้าง
ทั้งทั้งที่ตอนนั้นน่ะเหมือนกับว่าเรากะลองทดลองตลาดจริงๆเราอยากจะลองดูซิว่าผู้บริโภคคิดยังไงใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แต่ดันไปอาศัยวัน April Fool Day แทนเอ
เป็น social listening ดูว่าเฮ้ยเป็นกระแสไหมมีคนอยากจะทดลองไหมมีมี
อ อ๋อ
demand หรือเปล่าเพราะว่าสินค้านี้ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกเลยผมก็ไม่รู้ว่าผมจะรู้ได้ไงว่า Product มัน success ทั้งที่ว่าทุกทางที่เราทำ Product ออกมาครับทำ เอ็น พี ดี ต่างๆมามันมันมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วมันมีการ invest ค่า เอ็น พี ดี ต่างๆนานาก็มีเรื่องเวลาเรื่องของ resource บุคคลโอ้หลายอย่างที่เราต้องทำใช่ไหมครับผมก็เลย test ก่อนว่าถ้าเราออก Product เนี้ยจะมี demand ในตลาดไหมครับนี่คือ phase แรกหลังจากนั้นผมก็คิดว่าถ้าเกิดว่าซีอิ๊วเม็ดเนี่ยเอามาละลายน้ำมันจะต่างยังไงกับซีอิ๊วน้ำที่เอาไปเหยาะได้เลยเป็นการเพิ่ม process ให้เขาไปด้วยซ้ำนะครับผมก็พยายามตีไปตีมากับทีมเนี่ยเพราะมันไม่ใช่สุดท้ายผมก็เลยได้ไอเดียว่าเอางี้แล้วกันเราทำสวนกลับแทนที่จะเอาเม็ดไปละลายน้ำเอาเม็ดลงไปผัดในจานอาหารเลยได้ไหมไม่ต้องมาทำ process อีกว่ากว่าโอ้โหผมกว่าผมจะละลายน้ำผมหาถ้วยตวงหาอะไรอีกผมว่าไม่ไม่ success ชัวร์สู้คนไปซื้อเป็นขวดแล้วมาใช้จะจะย่นเวลามากกว่าถึงแม้จะหนักกว่าแต่ผมรู้สึกว่าด้วย feature ตรงนี้ยังไม่สามารถเอาชนะสิ่งที่เราคุ้นชินได้มากพอนะครับผมเลยพัฒนาตัว Product ตัวนี้ต่อให้เอาไปผัดก็ได้เลยเอาหนึ่งเม็ดเนี่ยลงไปผัดกับหมูผัดกับไก่จบเออหรือเอาไปต้มก็กลายเป็นซุปได้เลยนะครับและสุดท้ายค่อยเอาไปละลายน้ำแล้วค่อยกลับมาเป็นซีอิ๊ว
อ๋อแล้วไอศครีมซีอิ๊วล่ะครับมันมีที่มาที่ไปเป็นยังไง
ครับ ไอไอเดียต่างๆนานาเนี่ยของผมเนี่ยถ้าฟังแล้วจะดูดูมันไม่น่าเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นบนโต๊ะอาหารตอนที่ผมทานอาหารกับครอบครัวนี่แหละครับ
อ่า
ณตอนนั้นคือผมได้รับโปรเจกต์มานะครับตอนเป็นช่วงระหว่างที่ผมอยู่มัธยมไปมหาลัยนะครับผมก็ได้รับโปรเจกต์มาว่าอ่าให้พัฒนาตัวซีอิ๊วดำต่อนะครับด้วยตัวตอนแรกเลยผมก็เทรนด์ที่เป็นการเปิดคาเฟ่เปิดเยอะมากและผมเป็นคนที่รู้สึกว่าเอ้ยเราขอมีส่วนร่วม
อ่า
คือเราในทุกๆกิจทุกๆเทรนด์นะครับผมจะไม่เป็นคน against อย่างเช่นสินค้าจากหลาย ๆ ประเทศที่จะเข้ามาเนาะผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมจะไม่ against แต่ผมจะมีส่วนร่วมมีแชร์
อืม
จากตรงนั้นได้อย่างไรบ้างนะครับเราปิดไม่ได้หรอกสินค้าจีนเข้ามาเฮ้ยแต่ก่อนก่อนที่คุณเข้ามาในในประเทศบ้านเราอ่ะผมจะขอแชร์ตรงนั้นน่ะได้ยังไงบ้าง อันนี้คือคือมุมมองของผมเช่นเดียวกับเทรนด์คาเฟ่ผมจะขอแชร์ตรงนั้นได้ยังไงบ้างนะครับขอส่วนแบ่งตรงนั้นได้ยังไงบ้าง
อืม อืม
ผมก็ไปไล่หาเลยครับ Product ไหนของเด็กสมบูรณ์ที่หวานที่สุด เพราะส่วนมากคนจะคิดว่าเด็กสมบูรณ์ไม่ใช่สินค้าเค็มจนผมไปเจอว่าซีอิ๊วดำเนี่ยมันมี สองสูตรนะซีอิ๊วดำสูตรที่
อ่า
หนึ่ง คือซีอิ๊วดำสูตรเค็มที่เราเอาไปใช้ใส่ผัดใส่ผัดซีอิ๊วเอาไปผัดกะเพราให้สีต่างๆนานานี่คือสูตรเค็ม แต่มันมีอีกสูตรหนึ่งครับคือสูตรหวาน ด้วยตัวนี้ผมก็เลยเข้าไปศึกษาว่าด้วยตัวนี้ base จริงๆอะครับของมันอะคือน้ำตาล molasses น้ำตาล molasses คืออะไรน้ำตาล molasses คือน้ำตาลเคี่ยวหลักการการทำ process เดียวกับคาราเมลเลยครับผมก็ลองมองว่ามันต่างไงกับ salted caramel กับซีอิ๊วดำมันต่างตรงที่ว่า salted caramel salt คือเกลือใช่ไหมครับคาราเมลเกลือปกติที่เรากินอยู่แล้วลูกอมคาราเมลหวานๆเค็มๆมันมีอยู่แล้วส่วนซีอิ๊วดำเนี่ยที่มันต่างคือมันต่างแค่กลิ่นครับแล้วก็สีเออด้วยตัวซีอิ๊วอะคำว่าซีอิ๊วมันจะเข้มกว่าเกลืออยู่แล้วเกลือมันใสใช่ไหมครับเราก็เลยกลายเป็นสีที่เข้มขึ้นผมรู้สึกว่า
อืม ครับ
Product เนี้ยไปได้นะครับผมก็เลยมาทดลองกินกับขนมปังราดใส่ไอศครีมดูแล้วรู้สึกว่ามันเฮ้ยมันไปได้นะ ผมเลยนำเสนอคุณพ่อตั้งแต่หลักการการผลิตทุกอย่าง flow process อย่างที่บอกว่ามันสำคัญที่ Data ผมไม่ใช่ว่ามาถึงเรารู้สึกว่ามันไปได้นะ แต่ผมดูตั้งแต่กระบวนการผลิตเลยว่ามันคล้ายกับคาราเมลมาก ซึ่งมันก็สามารถนำไปใช้ได้ คุณพ่อเลยบอกโอเค buy idea นะ แต่ไม่มี budget ให้
อ้าวโอ้อันนี้เรื่องใหญ่
ใช่ในการ blow ตรงนี้ เรื่องใหญ่ใช่ไหมครับ ผมก็ไม่สามารถ
อืม
blow message นี้ว่าซีอิ๊วดำเนี่ยเอาไปทำกับของหวานได้นะ มันก็ต้องใช้ budget ในการ blow โหต้องจ้าง influ เท่าไหร่ ทีละเพจทีละเพจทีละเพจอะในเมื่อผมก็คิดว่าสื่อที่ดีที่สุด และสื่อที่ง่ายที่สุดและไม่เสียตังค์คือสื่อที่ติดอยู่กับผลิตภัณฑ์สินค้า
อืม
นะครับต่อให้ message นั้นไปไม่ถึงแต่มันสามารถสื่อสารกับผู้บริโภคที่เห็นสินค้าของเราณจุดซื้อเลย ลองดูซิว่าในเมื่อก็เลย convince คุณพ่อว่าในเมื่อฉลากเนี่ยเป็นสินค้าที่มันเป็น fixed cost อยู่แล้ว ที่ยังไงคุณพ่อต้องติดขอเพิ่มรูปไอศครีมได้ไหม
คุณพ่อว่าไงครับ
คุณพ่อก็ต้องโอเคครับ เพราะว่าข้อที่ หนึ่ง ผมเสนอไอเดียผ่านแล้ว ข้อที่สอง
อ่า
ผมเสนอในส่วนของการทำ marketing โดยที่ zero budget แล้ว เราจะจะไม่ตอบโจทย์คุณพ่อด้าน
<laughs>
ด้านไหนอีก
เออคือไม่ต้องเสียตังค์อะไรเพิ่มแล้วอ่าพูดง่ายๆแบบนั้น
ครับข้อที่สาม Trend Demand ผมก็โชว์ให้เห็นอยู่แล้วคาเฟ่ปีที่ หนึ่ง เดือนที่ หนึ่ง เปิดเท่านี้ เดือนที่ สาม เปิดเท่านี้ เดือนที่ สิบ เปิดเท่านี้การเติบโตของเทรนด์คาเฟ่มันมากขนาดไหนนะครับแล้วเด็กสมบูรณ์ไม่ได้เข้าไปในส่วนนั้นได้เลย แล้วมันมีจุดไหนที่เด็กสมบูรณ์จานที่เราอยู่ในวงการอาหารคาวอย่างเดียวหรือผัดวงการ cooking เดียว การที่เราขยายขาไปสู่อาหารหวานของหวานได้ ผมทำผิดตรงไหนในการที่ทำให้องค์กรเรายั่งยืนมากขึ้น คุณพ่อก็โอเคครับแล้วก็เลยออกเป็นโปรเจกต์แล้วก็เกิดไวรัลเกิดขึ้นครับ
แต่ก็ไม่ได้สวยหรูในช่วงที่ผ่านมาเหมือนกับว่าอาจจะมีหน่วยงานด้านสุขภาพด้านอาหารอะไรบางอย่างเข้ามาหาเราแหละครับเข้ามายังไงครับ
เข้ามาเป็นจดหมายอย่างเดียวครับส่วนมาก <laughs> ส่วนมากจะไม่ได้เจอกันเจอกันตัวต่อตัวครับส่วนมากก็เป็นจดหมายครับเราก็ defend จดหมายกลับไปนะครับว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยข้อที่หนึ่งผมก็อธิบายให้ทางสสสเข้าใจแหละว่าซีอิ๊วดำเนี่ยมีสองประเภทนะ ประเภทที่หนึ่งคือแบบเค็มซีอิ๊วแบบประเภทที่สองคือแบบหวานคือ ทุกอย่างอะครับเวลาเกิดปัญหาขึ้นด้วยความบางครั้งอาจจะไม่ได้เข้าใจ Product เหมือนที่เราเข้าใจซีอิ๊วดำอย่างเช่นบางคนที่เอาตอนที่เอาไปเป็นเอ่อกระแสกันบางคนก็บอกอร่อยมากบางคนก็บอกไม่อร่อยที่มันไม่อร่อยเพราะว่าเขาใช้เป็นสูตรเค็ม นะครับทำให้มันมันทานไม่ได้ใช่ไหมครับผมก็พยายามสื่อสารสิ่งที่ถูกต้องออกไปนะครับแล้วก็พยายามพัฒนา
อ๋อ
Product ที่โอเคบางคนใส่เยอะใส่น้อยใส่ไม่เท่ากันใช่ไหมครับนอกจากสื่อสารกับหน่วยงานรัฐภาครัฐแล้วนะครับผมก็พยายามทำในสินค้าที่เป็น finish product ออกมาให้นะครับก็คือไอศครีม soft serve ซีอิ๊วดำพอออกตัวนั้นออกมาก็ได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติสินค้านวัตกรรมแห่งชาติในในปีถัดถัดไปด้วยครับก็เป็นสิ่งที่ proof ว่าโอเคบางไอเดียที่เราออกมาครับแล้วตอนนั้นที่เราคิดเราคิดว่ามันเป็นไปได้ใช่ไหมครับแล้วผมไม่คิดว่ามันจะไปได้ไกลมากขนาดนี้จนได้รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติด้วยหลังจากนั้นมันก็จากที่เราทำของหวานคิดว่าทำตรงนี้แล้วก็มีโอกาสได้ทำกับหลายๆโปรเจกต์เพิ่มเติมมากขึ้นจนมีโปรเจกต์หนึ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุดคือโปรเจกต์ที่ได้ทำกับ global brand จริงๆอย่าง McDonald's
อ๋อเหรอครับไปทำอะไรบ้างครับ
ตอนนั้นก็เป็นโปรเจกต์ที่เด็กสมบูรณ์ collab กับ McDonald's ครับ ปัจจุบันก็เป็นเด็กสมบูรณ์ยังเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์เดียวที่ได้มีโอกาส collab กับ global brand อย่าง McDonald's เป็นโปรเจกต์ที่ภูมิใจมากๆ จนถึงทุกวันนี้นะครับ ตอนนั้นทำไอศครีมหมูหยองพริกเผาครับ ก็เอาพริกเผาเนี่ยนะครับพยายามปรับมาทำในไอศครีมซันเดย์หมูหยองพริกเผาอย่างเงี้ยครับ ซึ่งถามว่าทำไมเขาถึงเลือกเรา เพราะเขาเห็นความแหวกจากไอศครีมซีอิ๊วดำจนถ้าเราไม่ทำณวันนั้น ก็คงไม่เห็นโปรเจกต์ McDonald's ในวันนี้นะครับผมรู้สึกว่าเออมันก็ดีนะ แล้วยังตอบโจทย์อีกหลายอย่างครับ ตอบโจทย์ในเรื่องของอีเวนต์ด้วย พี่ไปคิดดูเวลาผมไปอีเวนต์นะครับไปคอนเสิร์ตระหว่างขายไอศครีมในงานคอนเสิร์ตกับขายซีอิ๊วเป็นขวดๆพี่จะซื้อซีอิ๊วขวดๆเข้าไปงานคอนเสิร์ตไหมหรือไปกลับไป
โอ้โหไม่แบกอ่ะก็จะซื้อแบบว่าเป็นไอติมกินดีกว่าเนอะ
พี่ไม่แบก นี่คืออีกจุดหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่ามันเพิ่มโอกาสใหม่ๆที่ผมสามารถไปได้หรือแม้แต่ไปตามโรงเรียนไปหาน้องๆการที่ทำให้น้องๆได้มีโอกาสทานไอศครีมซีอิ๊วดำได้รู้ได้รู้จัก
เออ
product ของเด็กสมบูรณ์น้องๆเขาไม่มีใครซื้อซีอิ๊วกลับบ้านแน่นอนครับแต่ไอศครีมเนี่ยก็จะไปเอ่อให้น้องๆได้โอกาสได้ทานได้มากขึ้นคือมันเปิดโอกาสผมในหลายๆด้านจริงๆครับพี่
ช่วงหลังผมได้ยินคนพูดถึงเยอะมากเลยโดยเฉพาะซอสเห็ดทรัฟเฟิลอะไรป่ะครับใช่ไหม
ใช่ครับซีอิ๊วทรัฟเฟิลครับ
เออเป็นยังไงครับเป็นไงตัวเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง
ตัวผมเป็นคนอาจจะเป็นคนชอบชอบสร้างตำนานบทใหม่ๆให้กับองค์กรกับวงการเครื่องปรุงรสด้วยครับผมก็มานั่งคิดดูครับว่าบริษัทปีนี้อยู่มันปีนี้ปีเป็นปีที่แปดสิบนะครับของบริษัทผมก็เลยกลับไปถามคุณพ่อว่าป๊าเราอยู่กับเครื่องปรุงรสเนี่ยมาแปดสิบปีแล้วคำถามป๊าจริงๆเลยเรามีนวัตกรรมเรามีเครื่องจักรเรามีโน้ตฮาวเรามีวิธีการทำทั้งหมดนี่คือป๊าทำสินค้าที่ดีที่สุดหรือยัง
อืม อืม
นี่คือสินค้าที่ตั้งแต่เราอยู่แปดสิบปีมาเราได้ใช้ความรู้ทั้งหมดความสามารถทั้งหมดในการพัฒนาสินค้าที่ดีที่สุดของเด็กสมบูรณ์แล้วหรือยังป๊าก็บอกว่ายังผมก็ถามว่าทำไมเหรอครับเพราะว่าป๊าก็โชว์มาเลยครับ Data Demand ตลาดคน price range ของเราอยู่เท่านี้นะสินค้าผู้บริโภคค่า accept สินค้าตลาดที่เราอยู่เท่านี้นะผมก็รู้สึกป๊าปกติแล้วว่าโอเคทับเข้าใจนะว่าสินค้าเราเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์คือเราเราอยู่ใน position ของ Toyota เราไม่ใช่ Ferrari เราไม่ใช่ Ducati แต่ในส่วนของการที่เรามีความสามารถในการที่พัฒนาสินค้าไปในระดับระดับ hypercar ได้อะทำไมเราถึงไม่ลองทำล่ะท็อปอยากทำ hypercar ของเด็กสมบูรณ์ออกมาสักครั้งหนึ่งได้ไหม ซีอิ๊วที่ดีที่สุด ถั่วที่ดีที่สุดได้ซื้อมาหรือยัง ไม่ต้องคำนึงถึง cost ว่าใครจะ accept ไม่ accept ท็อปแค่รู้สึกว่าวันนี้มัน fulfill ตัวเราเองว่าเออเราได้พัฒนาสินค้าที่ดีที่สุดตัวหนึ่งออกมาให้กับเด็กสมบูรณ์เพราะว่าท็อปเชื่อว่าอาจจะไม่ได้ขายดีเท่าซีอิ๊วขาวปกติหรอกครับ แต่อย่างน้อยๆอ่ะอาจจะมีบางกลุ่มที่อาจจะยอมรับสินค้าตรงนี้ และอาจจะเป็นแฟนคลับเด็กสมบูรณ์ที่อยากชอบและอยากจะลอง และอาจจะเป็นสิ่งนี้ได้เพราะว่า product ที่ป๊าเคยทำมาก็คือซีอิ๊วขาวเห็ดหอมอยู่แล้วนี่ ถ้าเรายกระดับเห็ดหอมชิตาเกะเนี่ยเห็ดชิตาเกะขึ้นไปเป็นทรัฟเฟิลอีกขั้นหนึ่งกับเทรนด์ยุคปัจจุบัน น่าจะเป็นอะไรที่ดีและอีกอย่างหนึ่งคือซีอิ๊วเป็น core product ของเราอยู่แล้ว เป็น cash cow ของเราอยู่แล้วทำไมเราถึงไม่ทำตัวนี้ขึ้นมา และอาจจะท็อปอาจจะรู้ว่า silk truffle เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์ในสินใน price ที่คนไทย accept ได้ แต่ถ้าท็อปไปที่ยุโรปอ่ะการที่ขายสินค้าซีอิ๊วขวดหนึ่งเป็นร้อยร้อยอ่ะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะป้าเราก็โชว์ราคาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้มองแค่ opportunity ในประเทศไทย อาจจะมองถึง opportunity ในทั่วๆโลกที่เขามีค่าใช้จ่ายที่รับตรงนี้ได้อย่างนี้มากขึ้นครับ
แล้วผลตอบรับเป็นยังไงครับหลังจากที่ออกมา
เพิ่ง on ไปเมื่อ เก้าจุดเก้า ครับ เพิ่งเปิดตัวไปครับ ก็กระแสตอบรับดีมาก มีคนรอซีอิ๊วทรัฟเฟิลเยอะมากครับ เก้าจุดเก้า ก็โซเอาโซเอาเพราะว่าทำเป็น niche จริง ๆ ครับ เพราะว่าผมก็ไม่กล้า ก็ไม่กล้าที่จะ โอ้โห ผลิตออกมาทีนึง ห้าพันแสนหมื่นลังเหมือนซีอิ๊วปกติ ผมก็ทำมาเผื่อคนไม่ <laughs> เผื่อตลาดไม่รองรับจริงๆ แต่ต่างประเทศผมก็ส่งไปเยอะนะครับ
อ่า
แต่ว่าเผื่อในประเทศไทยก็ตลาดไม่รองรับไม่รับรองแบบไม่ชอบจริงๆกับสินค้าตัวนี้เพราะมันสูงไปโอ้ยซีอิ๊วบ้าอะไรขวดหนึ่งร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทอย่างเงี้ยร้อยกว่าบาทคือผมขายเองถ้าเข้าห้างก็สองสามร้อยในใจหนึ่งก็กลัว ในใจหนึ่งก็คิดว่ามันจะต้องมีแหละนะครับ ก็เลยผลิตออกมานิดหน่อยนะครับ ประมาณนั้นประมาณสี่สิบห้าสิบ ลังสำหรับออนไลน์ก่อนครับเพราะออนไลน์เป็น marketplace ที่รู้สึกว่าเราไม่ต้อง invest ในการจ่าย listing fee เข้าห้างเพราะปกติเข้าเซเว่นเข้าอะไรทีนึงก็โดนเป็นแสนๆ ใช่ไหมครับ ผมรู้สึกว่าเอออาจจะยังไม่ตอบโจทย์แล้วด้วยสินค้าอย่างเงี้ยถ้าเข้าเซเว่นไปคือผมรู้สึกว่าการที่เอาสินค้าเราไปวางที่ไหนอะครับ place เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าผมไปวางในเซเว่นเนี่ยจบเลย ไม่มีทางซื้อได้เพราะว่าส่วนมากครับถ้าไปดูในเซเว่นเนี่ยคนไม่ได้ซื้อสินค้าที่เป็นขวดใหญ่ๆเขาจะซื้อเป็นซองๆใช่ไหมครับถ้าสาวๆดูคลิปอยู่ก็ซื้อครีมซองใช่ไหมครับ
คนเล็กๆอืม
ทุกอย่างเวลาพี่ไปเพราะว่ามันสะดวกซื้อ เพราะสิ่งที่ผมวางคืออ่ะไป position ไหมใน gourmet position ในตัวของ villa position ของ premium supermarket อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าครับ
ก็เหมือนกับว่า select ให้ถูกแบบตลาดของเขา
เซตให้ถูกดีกว่าครับ ดีกว่าว่าเราสินค้าเข้าไปแล้วถูกเขามองว่า performance เราไม่ดี เพราะตั้งแต่แรก position ที่เราวางเราไม่ได้วางสินค้าเนี่ยเป็น mass อยู่แล้ว ใช่ไหมครับ เช่นเซเว่นเนี่ยผมขายซีอิ๊วขาวขวดหนึ่งใช่ไหมขวดบะเลขเลย เจ็ดร้อยมิลลิลิตร เกือบลิตร ห้าสิบ บาท ทรัฟเฟิลขวดหนึ่งร้อยมิลลิลิตร สองร้อย บาท สามร้อย บาท ผมเชื่อว่าไม่มีพ่อค้าแม่ค้าไหน <laughs> เอาผมไปใช้แน่นอน
ลำบากเนาะ
แน่นอนครับ
แล้วการเลือกใช้พรีเซนเตอร์ในช่วงที่ผ่านมา ก็ค่อนข้างที่จะทำให้หลายคนแอบคิดว่าคุณท็อปกำลังคิดอะไรอยู่ อย่างปีที่แล้วเลือกเป็นน้องพีกับน้องทีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นลูกชายฝาแฝดของ
พี่บีมพี่ออยใช่ครับ
พี่บีมกวีนะเออนะเลือกยังไง แล้วปีนี้เห็นบอกว่าเป็นพีพีถูกไหม
ครับอ่ะเอาตัวของน้องพีน้องทีก่อนครับ
อืม
คือ ผมเนี่ยเวลาทำอะไรอะครับต้องศึกษาค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วเวลานั้นเนี่ยการเลือกพรีเซนเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่แค่สร้างความฮือฮาหรือว่าสร้าง popularity ให้กับแบรนด์อย่างเดียว เขาคือตัวแทนของแบรนด์แล้วอันดับที่หนึ่งเลยครับผมต้องเช็คทั้งหมดเลยว่ามีข่าวเสียไหมนะครับการที่คุณดึงพรีเซนเตอร์ใครมาก็ตามที่ผมฝากแชร์เลยแล้วกันครับมันคือคือคนที่จะพูดแทนแบรนด์ใช่ไหมครับถ้าวันนี้ผมเอาพรีเซนเตอร์ที่มีดราม่าโอ้โหมีกระแสดังมากจริงนะแต่ดังไปในทางที่ไม่ไม่ดีมันก็ไม่ไม่ใช่ใช่ไหมครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระมัดระวังก่อนเลยครับซึ่งพี่บีมพี่ออยน้องพีน้องทีเป็นตัวอย่างของครอบครัวที่น่ารักและมีความรักให้กันและกันในครอบครัวมากๆนี่คือจุดที่ผมมองเห็นเลยนะครับจะเห็นว่าน้องพีน้องทีรักคุณพ่อคุณแม่มากๆหอมคุณพ่อหอมคุณแม่ตลอดมานะครับและเป็นเด็กที่น่ารักเป็นเด็กที่ดี นะครับนี่คืออันดับแรกที่ผมชอบนะครับไม่ใช่แค่ความดังอย่างเดียวนะครับข้อที่สองเขาจะ match และเสริมกันยังไงได้บ้างผมก็ต้องมองกันว่าในตัวของผมผมจะเสริมอะไรให้กับน้องพีน้องทีได้บ้างและเดียวกันน้องพีน้องทีจะมาช่วยเสริมอะไรให้กับแบรนด์ได้บ้างด้วยตัว character ของน้องนะเวลานั้นนะครับน้องยังมีความเป็นเด็กผู้ชายสองคนอุ้ยการที่เป็นผู้ชายสองคนเด็กสมบูรณ์มีคนเดียวอะ
อืมจริง
เด็กสมบูรณ์เราไม่ได้เป็นเด็กคู่นะไม่ใช่ตาเด็กสมบูรณ์คู่ตาเด็กคู่แฝดใช่ไหมครับแต่เด็กสมบูรณ์มีคนเดียวทำยังไงนะให้น้องสองคนนี้สามารถมา blend ในความเป็นเด็กสมบูรณ์ได้แล้วเวลานั้นนะครับที่บริษัทกำลังมุ่งเน้นก็คือตัวน้ำปลาซึ่งผมก็มองกลับไปว่าในการใช้งานมันก็คือใช้งานเหมือนกันนี่นาบางถ้าใช้ซีอิ๊วขาวคนก็ไม่ใส่น้ำปลาซ้ำถ้าใส่น้ำปลาคนก็ไม่ใส่ซีอิ๊วขาวซ้ำเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เรียกว่า me too product มันมันเป็น product ที่ทดแทนกันได้เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยมองว่าก็เหมือนฝาแฝดไงที่สามารถแทนกันได้ก็เลยออกมาเป็นว่าโอเคในเมื่อตัวของซีอิ๊วขาวเนี่ยเราอยู่มานานละเราก็ให้เป็นพี่เป็นพี่ทีส่วนน้ำปลาเนี่ยก็คือน้องก็คือน้องพีนะครับเราก็เลยทำในส่วนของแคมเปญนั้นขึ้นมาครับ
อืมแล้วพีพีกฤษฏ์นะครับเป็นไงบ้างวิธีการเลือกคือแบบบางคนก็แอบสงสัยนะเพราะว่าโลโก้ดั้งเดิมนะก็คือเป็นเด็กอ้วนๆสมบูรณ์สมบูรณ์แต่พอเป็นน้องพีพีเนี่ยก็จะเป็นคนที่รูปร่างดีนะเออมันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย
ครับ เอาเอานี้พูดตรงๆเลยอันดับแรกเลยของน้องพีพีเนี่ยเลือกจากความความรักความเอ็นดูนะครับของพีพีเนี่ย
อ่า รู้จักกันมาก่อนเหรอครับอ่า
ใช่ครับรู้จักกันมาก่อนใช่ครับรู้จักกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเรารักน้องแล้วเอ็นดูน้องมากเพราะว่าอันดับที่หนึ่งเลยเวลาผมทำงานเนี่ยผมค่อนข้างทำงานอยากทำงานด้วยความสุขเนาะไม่อยากทำงานกับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเอ้ยอาจจะเข้ากันไม่ได้นะครับแล้วก็น้องเนี่ยเรียนโรงเรียนด้วยกันมาแล้วเป็นเพื่อนกับน้องชายผมเรียนตั้งแต่มัธยมมหาลัยก็เรียนเกษตรเรียนคณะอะไรของเขาด้วยกันนะผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็อยู่นี่แล้วก็เขาก็เวลามาก็เหมือนปาร์ตี้ที่บ้านอะไรเงี้ยมาที่บ้านได้มีโอกาสเจอกันได้มีโอกาสพูดคุยกันผมก็รู้สึกว่าเออน้องคนนี้น่ารักนะครับแล้วก็นิสัยดีมากๆรู้สึกว่าเออน่าจะเป็นภาพของแล้วผมมาติดใจอยู่อย่างหนึ่งครับเพราะว่าด้วยความสมบูรณ์เนี่ยคำว่าสมบูรณ์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยถ้าเรามองเด็กคนจีนสมัยก่อนเนาะคนจีนสมัยก่อนมองว่าถ้าเด็กอ้วนๆเนี่ยแสดงว่าเด็กสมบูรณ์แสดงว่ามีอันจะกินแต่ในยุคปัจจุบันความสมบูรณ์เนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้มองคนรุ่นใหม่จะไม่มองว่าการอ้วนนี่คือสมบูรณ์นะนะครับคนอ้วนคือบางคนอาจจะมองว่าสุขภาพไม่ดีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคำว่าสมบูรณ์เนี่ยคือสมบูรณ์แบบในในเวอร์ชันของผม การที่มีน้องพีพีเนี่ยอาจจะดูอุ๊ยหุ่นดีทุกอย่างนะครับนี่คือความ perfect หรือสมบูรณ์แบบในความหมายของผม เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันคือพรีเซนเตอร์ที่เหมาะมากๆกับแบรนด์นะครับในความในการตีความหมายคำว่าสมบูรณ์เด็กสมบูรณ์นะจุบันคือสมบูรณ์แบบในทุกๆด้านครับทั้งเรื่องของความสำเร็จในชีวิตนะครับทั้งเรื่องของสุขภาพนะครับในทุกๆอย่างนะครับ
ผมว่าพรีเซนเตอร์คนต่อไปควรจะเป็นคุณท็อปแล้วแหละ
อุ้ยจริงเหรอครับ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าทุกวันนี้คุณท็อปอะทำคอนเทนต์ใน TikTok เยอะมาก กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งไปแล้วก็ว่าได้ ถูกต้องไหมครับ
ไม่เป็นยังเป็นนักธุรกิจอยู่ครับ หลายคนคิดว่าผมเป็นอินฟลูเอนเซอร์โอ้มีหลายคนทักมาจ้างงาน
<laughs> อืม เออเออ
รีวิวบางทีอาจจะต้องขออภัยที่ไม่ได้รับเพราะว่าจริงๆเราเรายังเป็นผู้บริหารครับเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ผมชอบที่สุดคือคือการบริหารงานนะครับหรือว่าการเป็นผู้บริหารนี่คือ
อืมอืม
job ที่ผมชอบมากนะครับแต่ว่าเรียกได้ว่าการทำคอนเทนต์จริงๆไม่เคยอยากจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์
ครับ อืม
นะครับแต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยคือผมรู้สึกว่าในเมื่อโซเชียลมีเดียยุคปัจจุบันเนี่ยมันไปได้ไวมากแล้วก็มีหลายช่องทางมากผมเป็นคนที่ผมอยากจะ connect กับผู้บริโภคโดยตรงก็เลยหันมาทำคอนเทนต์แล้วก็ไม่ได้อยากจะทำแบบเป็นแค่โพสต์เหมือน Facebook เหมือน Instagram สมัยก่อนอยากพูดด้วยตัวเองอะเพราะว่าการพูดเนี่ยมันเห็น facial expression มันเห็นการแสดงออกทางสีหน้าท่าทางมันเห็นหลายๆอย่างมากมากๆใช่ไหมครับผมก็เลยมาทำคอนเทนต์ซึ่งไม่ได้อยากทำเพราะว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วข้อที่สองด้วย Product เยอะมากแล้วก็ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเหนื่อยเนาะให้เซลล์หนึ่งคนผมสอนทำผมทำ sales training มันไม่มีใครสามารถพูดได้เหมือนเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมพูดอ่ะผมพูดหา sales message ที่เซลล์ส่งต่อลูกค้าก็จะเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่ามีตัวแทนจำหน่ายเองตัวแทนจำหน่ายบอกลูกค้าก็จะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอางี้ดีกว่าหนึ่ง สอง สามพูดเองง่ายกว่าแล้วก็พูดผมพูดเองครั้งเดียวมีคนฟังผมตั้งเยอะใช่ไหมครับสื่อสารผู้บริโภคได้โดยตรงทำไมเราไม่ทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็มองแบบนี้ครับ
ก็เลยตัดสินใจทำเองเลยนะ
ครับ
แล้ววันที่ทำตอนแรกเนี่ยเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ คือแบบโอ้โหเป็นที่ฮือฮาแบบนี้ตั้งแต่แรกเลยป่ะครับ
ครับ ใช่ครับเราก็ผมอาจจะโชคดีด้วยครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆว่าขอบคุณแพลตฟอร์มมากๆนะครับที่ที่เห็นผมแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่ support ผมมาตลอดครับเพราะว่าผมณในวันที่ผมเริ่มอ่ะก่อนที่จะเริ่มเป็นผมออกมาสู่เบื้องหน้าผมทำมาก่อนแล้วกับทีมงานครับผมปั้นทีมงานหลายคนมากสร้างไวรัลให้กับทีมงานหลายๆคนครับแล้วสุดท้ายสิ่งที่ผมเจอคือก็ลาออกบ้างอะไรบ้างนะในวันผมผมถามว่าผมเสียใจไหมเสียใจเยอะท้อเยอะครับนะวันนั้นปั้นคนนู้นก็ออกปั้นคนนี้ก็ออกแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันไม่ยั่งยืนเลยอ่ะผมก็เลยหันกลับไปมองวันนั้นก็วันที่อยากวันที่เศร้าๆ bad day ของผมอะครับพอผมกลับไปดูกระจกมองตัวเองแล้วรู้สึกว่าเออใครนะที่ไม่ออกก็เลยเจอตัวเองที่ที่เออในเมื่อเราปั้นคนอื่นได้เราก็ปั้นตัวเองได้เราอาจจะตอนนั้นผมอาจจะเป็นคนที่ห่วงความเป็น private private ของตัวเองสูงมี privacy สูงครับเพราะว่าเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยผมก็อยากจะเป็นตัวเองแต่ณบางจุดของชีวิตเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกครับที่ได้มาโดยที่ไม่ต้องแลกอะไรไปผมก็รู้สึกว่าโอเคถ้าเกิดว่าการแลก privacy เพื่อองค์กรมันเป็นสิ่งที่องค์กรจะไปต่อได้ผมก็ยินดีที่จะยอมแลกผมก็เลยตัดสินใจเลยว่าโอเค วันต่อไปผมจะถ่ายด้วยตัวเองนะครับผมจะเป็นคนพูดของผมเองจากหลังกล้องจากเป็นผู้กำกับผมจะมากำกับตัวผมเองนะครับและนี่คือจุดที่ผมเริ่มถามว่าเขินเพื่อนไหมผมเขินนะครับในคลิปแรกๆผมมีแต่งตัวเป็นเป็นแม่บ้านด้วยแต่งตัวเป็นรปภด้วยและด้วยตัวของผมเนี่ยตอนที่อยู่โรงเรียนเนี่ยไม่ใช่ก็เป็นแบบผู้นำเนาะเป็นทั้งประธานนักเรียนการที่เป็นผู้บริหารอายพนักงานไหมพี่ปิ๊กคิดดูถ้าวันนี้พี่ปิ๊กมาใส่ใส่วิกอะแล้วต่อไปพนักงานจะพูดว่าไงคลิปมันออนไปทุกคนเห็นทั้งประเทศอายไหมยอมรับว่าอายผมอะ
เออ อ๋ออายใช่ไหมช่วงแรกคือแน่นอนว่าพนักงานของบริษัทเราเขาคงแบบว่าอาจจะแอบยิ้มแอบขำอะไรนิดหน่อยแต่เขาคงไม่ให้เราเห็นหรอกนะแต่ในมุมของเราเรารู้อยู่แล้วว่าโอ้โห
เรารู้อยู่แล้วครับว่าต้องเป็นเป็นมีคนเมาส์ผมเยอะแน่ผมรู้อยู่แล้วครับแต่ผมก็พยายามผ่านมันมาให้ได้แล้วเราพยายามยึดว่าสิ่งที่เรามองสิ่งที่เราตั้งใจคืออะไรครับแค่คำพูดของคนเพราะคุณแม่ก็บอกอยู่แล้วว่าไม่เป็นไรเรามีความตั้งใจแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถ้าเราอยากจะเป็นสิงโตครับสิงโตจะไม่ฟังเสียงสุนัขเห่าคุณแม่ก็จะพูดแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราฟังระหว่างทางคนคอมเมนต์คอมเมนต์มาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็บั่นทอนจิตใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมมุ่งก็คือเออไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรเป้าเราคืออย่างนี้นะนะครับแล้วสิ่งที่เราได้เราก็หวังว่าเราจะได้สิ่งที่เราตั้งใจครับ
พอคลิปนั้นออกไปเนี่ยโอ้โห อืมอืมอืม อืม วันนี้ขอบคุณคุณท็อปเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ทำให้เห็นภาพเลยนะว่าแม้ว่าจะเป็นทายาทรุ่นที่สามเนี่ยที่บางคนเขาบอกใช่ไหมว่าทายาทรุ่นที่หนึ่งก็คือเหมือนสร้างขึ้นมาทายาทรุ่นที่สองก็คือรักษาแต่ทายาทรุ่นที่สามที่เป็นคุณท็อปเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่จะมาทำลายธุรกิจเลยนะแต่ยิ่งมาทำให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตมากยิ่งขึ้นด้วยวันนี้ขอบพระคุณคุณท็อปเป็นอย่างสูงเลยขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณพี่ปิ๊กครับขอบคุณครับ
และถ้าใครดูมาถึงตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบางคนบอกว่ากด subscribe ยากกดไลค์ก็ยังดีครับ